ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากว่าพื้นผิวโลกมีขนาดกว้างใหญ่ เราไม่สามารถไปศึกษายังสถานที่จริงได้ การใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ได้แก่ แผนผัง แผนที่ รูปถ่าย และลูกโลกเข้ามาช่วย จะทำให้เรารู้ว่าพื้นที่นั้นอยู่ในตำแหน่งใด และมีลักษณะอย่างไร สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เช่น แม่น้ำ ภูเขา ที่ราบ ป่าไม้ ทะเล เป็นสิ่งที่อยู่บนพื้นผิวโลก ซึ่งสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก เรียกว่าลักษณะทางกายภาพ แบ่งออกเป็น 3 ลักษณะ ได้แก่ 1. ภูมิประเทศ คือสภาพทั่วไปของพื้นผิวโลก ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันไป 2. ภูมิอากาศ คือ ลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำและเกิดติดต่อกันเป็นเวลานาน 3. ทรัพยากรธรรมชาติ คือ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองหรือมีอยู่ตามธรรมชาติ ลูกโลก คือ หุ่นจำลองของโลก มีรูปทรงกลม แสดงสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกแบบย่อส่วน เราสามารถบอกตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนลูกโลก แผนผัง คือ รูปแบบย่อส่วนของสิ่งต่างๆจากของจริง ในพื้นที่ไม่กว้างมากนัก เช่น ห้อง บ้าน อาคาร ชุมชน โดยเขียนลงบนวัสดุพื้นผิวราบ เช่น กระดาษ ทิศหลักในทางภูมิศาสตร์มี 4 ทิศ ได้แก่ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก นอกจากนี้ยังมีทิศรองอยู่ระหว่างทิศหลักเป็นแนวเฉียง 45 องศา ได้แก่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จากแผนผังชุมชน แสดงข้อมูลต่างๆ ดังนี้ วัดอยู่ทางทิศตะวันออกของชุมชน ป่าไม้อยู่ทางทิศใต้ของชุมชน โรงเรียนตั้งอยู่ใกล้วัด ภูเขาอยู่ทางทิศเหนือของชุมชน แผนที่เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่แสดงสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนผิวโลก ทั้งที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยย่อขนาดตามมาตราส่วน แล้วใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆ ลงบนวัสดุแผ่นราบ แผนที่ประกอบไปด้วย ชื่อแผนที่ คำอธิบายลักษณะ มาตราส่วน ทิศทาง ขอบระวาง แผนที่มีข้อมูลแสดงลักษณะทางกายภาพ ทรัพยากรธรรมชาติ สถานที่สำคัญ ทำให้เราทราบตำแหน่งและลักษณะทางกายภาพของสิ่งต่างๆได้ เช่น ดอยอินทนนท์ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นยอดเขา หาดป่าตอง จังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะ ที่ราบลุ่มภาคกลาง เป็นพื้นที่ราบลุ่มผืนใหญ่ของประเทศ ดินมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุด เหมาะแก่การปลูกพืชและทำการเกษตร รูปถ่าย เป็นรูปที่ได้จากการใช้กล้องถ่ายรูป โทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปบริเวณใดบริเวณหนึ่ง รูปถ่ายช่วยบอกตำแหน่งบางบริเวณ และลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ เช่น เนินเขาขนาดเล็กอยู่ติดริมแม่น้ำ มีต้นไม้ใหญ่และทุ่งหญ้าขึ้นปกคลุม มีหาดทรายอยู่ติดชายทะเลทางด้านตะวันตก ด้านขวามีภูเขาและป่าชายเลน สิ่งต่างๆที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก มีขนาดกว้างใหญ่อยู่ห่างไกลออกไป การสำรวจสถานที่จริงไม่สามารถมองเห็นภาพรวมของพื้นที่ได้ทั้งหมด การศึกษาโดยใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์บางอย่าง เช่น ลูกโลก แผนผัง แผนที่ รูปถ่าย จะทำให้เราเข้าใจลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ ว่าพื้นที่นั้นอยู่ในตำแหน่ง ระยะ ทิศใด และมีลักษณะทางกายภาพอย่างไรได้ชัดเจนยิ่งขึ้น